สมองของคุณคือนักโกหกที่แนบเนียนที่สุดที่คุณเคยเจอ มันไม่ได้โกหกโดยการสร้างเรื่องเท็จ แต่มันโกหกด้วยการเลือกที่จะบอกความจริงกับคุณแค่ครึ่งเดียว ความจริงในเวอร์ชั่นที่ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกฉลาด และรู้สึกว่าคุณคิดถูกมาตลอด ลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังคิดจะซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อ A เพราะคุณเชื่อว่ามันดีที่สุด คุณทำอะไรต่อครับ คุณเข้าไปใน YouTube แล้วค้นหาว่ารีวิวข้อดีโทรศัพท์ยี่ห้อ A คุณเข้าไปใน Google แล้วค้นหาว่าทำไมยี่ห้อ A ถึงดีกว่ายี่ห้อ B คุณดูวิดีโอ 10 คลิปที่บอกว่าคุณคิดถูก คุณอ่านบทความ 5 บทความที่ยืนยันความเชื่อของคุณ และเมื่อเจอคอมเมนต์ที่วิจารณ์ คุณก็ปัดมันทิ้งไปว่าพวกนี้เป็นแค่ hater ในที่สุด คุณก็กดสั่งซื้อมันมา พร้อมกับความรู้สึกมั่นใจ 100%ว่าคุณได้ทำการค้นคว้ามาอย่างดี แต่คำถามคือ คุณได้ค้นหาจริง ๆ หรือคุณแค่ค้นหาพวกครับ นี่คือปรากฏการณ์ฟองสบู่แห่งความเชื่อ ทำไมในยุคที่เราเข้าถึงข้อมูลได้ทุกแง่มุม เรากลับดูเหมือนจะยิ่งติดอยู่ในโลกความคิดของตัวเองมากขึ้น เป็นไปได้อย่างไรที่การหาข้อมูลของเรา แท้จริงแล้วเป็นแค่การหาเครื่องมือมายืนยันสิ่งที่เราอยากจะเชื่ออยู่แล้ว มันไม่ใช่เพราะคุณไม่ฉลาด แต่มันเป็นเพราะสมองของเราทุกคนมีจุดบอดที่ทรงพลังที่สุดจุดหนึ่งซ่อนอยู่ มันคือระบบปฏิบัติการพื้นฐานที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทุกความคิดและการตัดสินใจของเรา จุดบอดที่ว่านี้คืออคติทางความคิดที่ทรงพลังและพบได้บ่อยที่สุด มันมีชื่อว่า Confirmation Bias หรืออคติเอนเอียงเพื่อยืนยัน Confirmation Bias คือแนวโน้มโดยธรรมชาติของสมองมนุษย์ที่จะค้นหา ตีความ และจดจำข้อมูลในแบบที่สอดคล้องกับความเชื่อที่เรามีอยู่แล้ว และในขณะเดียวกัน ก็จะเพิกเฉยข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเรา มันทำงานผ่านกลไกหลักๆ 3 ขั้นตอน ซึ่งเปรียบเสมือนกับกองกำลังป้องกันความเชื่อของเราครับ กองกำลังที่ 1 หน่วยสอดแนมผู้ภักดี เราไม่ได้ถาม Google ว่าข้อดีข้อเสียของโทรศัพท์ A คืออะไร แต่เราถามในสิ่งที่ใจเราอยากได้ยิน สมองของเราจะชี้นำให้เรามองหาหลักฐานที่สนับสนุนเราโดยอัตโนมัติ มันเหมือนการส่งหน่วยสอดแนมออกไป แต่สั่งว่าจงกลับมารายงานเฉพาะข่าวดีเท่านั้น การทดลอง Watson Selection Task พิสูจน์เรื่องนี้ได้ดีครับ เมื่อให้คนพิสูจน์กฎ ถ้าไพ่เป็นสระ ด้ายหลังต้องเป็นเลขคู่ คนส่วนใหญ่จะเลือกพลิกไพ่เพื่อยืนยันกฎ แต่กลับลืมพลิกไพ่ที่สามารถหักล้างกฎได้ ซึ่งสำคัญกว่ามาก กองกำลังที่ 2 นักแปลความเข้าข้างตัวเอง เมื่อเราเจอข้อมูลคลุมเครือ เรามีแนวโน้มที่จะตีความมันให้เข้าข้างตัวเองเสมอ เช่น ข่าวเศรษฐกิจที่ออกมาว่า ตัวเลขการจ้างงานเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ต่ำกว่าที่คาดการณ์คนที่มองบวกก็จะบอกว่าเศรษฐกิจฟื้นตัว ส่วนคนที่มองลบก็จะบอกว่าการฟื้นตัวล้มเหลว ทั้งๆที่มาจากข้อมูลชุดเดียวกัน ปรากฏการณ์นี้เห็นได้ชัดเจนมากในการเมืองครับ เมื่อผู้สมัครที่เราชื่นชอบพูดอะไรสักอย่างที่กำกวม เราจะตีความว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ลึกซึ้ง แต่ถ้าผู้สมัครฝั่งตรงข้ามพูดแบบเดียวกันเป๊ะๆ เรากลับตีความว่าเขาพูดจาคลุมเครือ กองกำลังที่ 3 บรรณารักษ์ผู้ลำเอียง สมองของเราจดจำสิ่งที่ยืนยันความเชื่อของเราได้ดีกว่าสิ่งที่ขัดแย้งอย่างไม่น่าเชื่อครับ เราจะจำได้แม่นยำว่าหมอดูเคยทายเรื่องของเราถูกหนึ่งครั้ง แต่เราจะลืมไปอย่างง่ายดายว่าอีก10เรื่องที่เหลือที่เขาพูดมานั้นผิดทั้งหมด สมองของเราเปรียบเสมือนบรรณารักษ์ที่จะเก็บหนังสือที่สนับสนุนความเชื่อของเราไว้ที่ชั้นหน้าสุด แต่จะเอาหนังสือที่โต้แย้งไปซ่อนไว้ในห้องเก็บของ ทำไมสมองของเราถึงทำงานแบบนี้ คำตอบเชิงวิวัฒนาการก็คือ มันประหยัดพลังงานและปกป้องสังคม การทบทวนความเชื่อเดิมเป็นสิ่งที่ใช้พลังงานสมองสูงมาก นอกจากนี้ ในอดีต การมีความเชื่อเหมือนกับคนในเผ่าของเรายังเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเอาตัวรอดครับ Confirmation Bias จึงไม่ใช่ความโง่ แต่มันคือทางลัดของสมองที่เคยมีประโยชน์ในอดีต แต่กลับกลายเป็นอันตรายอย่างยิ่งในยุคข้อมูลข่าวสาร และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า สมองของเรามีกองกำลังป้องกันความเชื่อที่ทำงานโดยอัตโนมัติ เราก็จะเลิกเชื่อความรู้สึกมั่นใจของตัวเองอย่างสนิทใจ Aha moment มันอยู่ตรงนี้ครับ สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อค้นหาความจริง แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อเอาตัวรอดและรู้สึกดีกับตัวเอง Your brain wants to be right more than it wants to find the truth. ความรู้สึกมั่นใจที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราหาข้อมูลนั้น มันไม่ใช่สัญญาณของความฉลาด แต่เป็นเพียงผลลัพธ์ของ confirmation bias ที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ดังนั้นการคิดอย่างมีวิจารณญาณที่แท้จริงจึงไม่ใช่การปกป้องความเชื่อของตัวเอง แต่คือการจงใจที่จะท้าทาย และพยายามทำลายความเชื่อของตัวเองด้วยหลักฐานที่ดีที่สุด แล้วเราจะต่อสู้กับอคติที่ทรงพลังนี้ได้อย่างไร มันเหมือนกับการว่ายทวนน้ำครับ ต้องใช้ความจงใจและเทคนิค วิธีที่ 1 สร้างคนฟางเหล็ก นี่คือเทคนิคที่ตรงกันข้ามกับการสร้างคนฟาง ที่เรามักจะบิดเบือนข้อโต้แย้งของฝั่งตรงข้ามให้อ่อนแอ แต่การสร้างคนฟางเหล็กคือ การที่คุณต้องพยายามอย่างสุดความสามารถ ที่จะอธิบายข้อโต้แย้งของฝั่งตรงข้ามในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่ง มีเหตุผล และน่าเชื่อถือมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ถ้าคุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ แปลว่าคุณยังไม่เข้าใจประเด็นนั้นดีพอครับ วิธีที่ 2 สมุดบันทึกความเชื่อ ให้คุณเลือกความเชื่อที่คุณยึดถืออย่างเหนียวแน่นมาหนึ่งอย่าง เขียนมันลงไป แล้วท้าทายตัวเองให้ใช้เวลา 15 นาที ค้นหาและ list เพราะเฉพาะหลักฐานที่โต้แย้งความเชื่อของคุณที่ทรงพลังที่สุด เป้าหมายไม่ใช่การเปลี่ยนใจคุณทันที แต่คือการฝึกให้สมองของคุณ คุ้นเคยกับการมองข้อมูลจากอีกฝั่งของฟิลเตอร์บ้างครับ วิธีที่ 3 หาทนายของปีศาจ ในการตัดสินใจที่สำคัญ ให้คุณลองหาเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานที่คุณไว้ใจ และมอบหมายบทบาททนายของปีศาจให้กับเขาอย่างเป็นทางการ หน้าที่ของเขาคือ การหาเหตุผลมาโต้แย้ง